สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง หลอนอยากเล่า และเรื่องหลอนอยากเล่าที่ผมจะนำมาเล่าใน อี พี นี้ก็เป็นเรื่องของกฎการอยู่หอพักราคาถูก ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ โดยผมจะเล่าในมุมของผู้เขียนนะครับ วันนี้ผมได้ย้ายเข้ามาหอพักแห่งนี้ เนื่องจากความลำบากเงินทองเท่าที่ผมมีคงพอให้ผมตกงานได้อีกแค่เดือนสองเดือนเท่านั้น แต่ห้องพักราคาเดือนละแปดร้อยแบบนี้ หาแทบไม่ได้แล้วในปัจจุบัน มองภายนอก เป็นตึกเก่า มีสภาพเหมือนตึกร้าง ล้อมไปด้วยป่าหญ้าสูง และปกคลุมอยู่ใต้เงาของต้นไทรที่สูงกว่าตึกสี่ชั้น มอเตอร์ไซค์ สี่ถึงห้า คัน จอดกันอยู่อย่างเหงาๆ ข้างโรงรถโทรมๆ เศษใบไม้ตกเป็นชั้นหนาอยู่ทั่วบริเวณ เงยหน้าขึ้นไปสุดทาง เห็นชื่อหอพักเป็นตัวหนังสือขนาดใหญ่ เขียนเอาไว้ว่า หอพักนวลชวี นางนวลชวี หรือเจ๊หวี เป็นมนุษย์ป้า วัยประมาณห้าสิบกว่า พูดจาโผงผางเสียงดัง ดูปากจัด จนผมไม่กล้าที่จะพูดอะไรกับแกมากนัก และเจ๊หวีพาผมไปดูห้องตามชั้นต่างๆ แล้วบอกว่ามีห้องว่างตั้งแต่ชั้นสองขึ้นไป ส่วนชั้นสามและชั้นสี่ก็แล้วแต่จะเลือก ผมเลือกชั้นที่สาม มองไปตรงทางเดินริมระเบียง เห็นรองเท้าหลายคู่อยู่ตามหน้าห้อง ผมเลยตกลงเลือกห้องสุดท้ายของชั้นสาม อาจจะเดินไกลบันไดหน่อย แต่ก็แลกกับความเป็นส่วนตัว เวลาอากาศร้อนๆ ผมชอบเปิดประตูไว้ แล้วไม่อยากให้ใครมาเดินผ่านไปมา แต่ถ้าเป็นสาวๆ ก็ยังพอรับได้ เอาเป็นว่าผมเลือกห้องสุดท้ายแล้วกัน สัมภาระของผมมีเพียงกระเป๋าใบเล็กๆสองใบ ใบหนึ่งไว้ใส่เสื้อผ้า อีกใบก็เป็นจานชามและเครื่องครัวเล็กๆน้อยๆ เมื่อตกลงเช่าห้องแล้วก็จ่ายเงินไปแปดร้อยบาท จากนั้นก็เข้าอยู่ได้เลย ไม่ต้องมัดจำอะไร ถ้าราคาค่าหอเท่านี้กับเมนูไข่และมาม่าครั้งละครึ่งซอง ผมจะยืดอายุตกงานไปได้อีกนานหลายเดือน แบบนี้ชีวิตค่อยมีลุ้น ระหว่างนั้นค่อยหาสมัครงานทำไป เจ๊หวีให้กุญแจห้อง แล้วบอกให้เข้าพักได้เลย แถมยังให้รหัส ไวไฟ เอาไว้ด้วย แกบอกว่าเอาไว้ดูหนังดู YouTube ตอนกลางคืน แต่คนที่นี่ก็ชอบความเป็นส่วนตัว ทำอะไรก็เบาๆหน่อยแล้วกัน แล้วตอนกลางคืนอาจจะเงียบสักนิด แต่ถ้าเป็นคนทำงานแล้วกลับมาพักผ่อนก็คงเหมาะสม ก่อนผมจะเดินขึ้นห้องเจ๊หวีก็บอกว่า กล้วยที่วางอยู่ตรงเคาน์เตอร์สามารถหยิบไปกินได้ตลอดเวลา หรือจะเอาขึ้นไปกินที่ห้องก็ได้ แกปลูกไว้ที่หลังหอ ผมเห็นวางอยู่ไว้เกือบสิบหวี ผมจึงขอหยิบขึ้นมาลูบท้องสักหวีทันที วินาทีแรกที่ผมเปิดห้องไม่ได้คาดหวังว่าจะงดงามแบบรีสอร์ท แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะโทรมได้ขนาดนี้ มันเป็นห้องขนาดสามคูณสามเมตร มีห้องน้ำในตัว ข้างประตูหน้าห้องน้ำก็มีตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ สภาพและขนาดของมันเหมือนกับเอาโลงศพสองโลงมาตั้งติดกัน แต่ถ้าเอามันออกได้ ผมว่าวิสัยทัศน์ของผมคงจะกว้างไกลมากขึ้น แต่ก็เอาไว้ก่อนก็แล้วกัน และในห้องก็จะมีเตียงไม้เก่าๆ กับที่นอนแบนๆ มีคราบด่างๆ เลอะอยู่หลายจุด พัดลมติดผนังที่กรอบเหล็กเต็มไปด้วยสนิม ส่วนผนังนั้นเต็มไปด้วยรอยสติกเกอร์ เหมือนมีคนเคยติดโปสเตอร์หรือสติกเกอร์ไว้เต็มห้อง มองออกไปนอกบานเกล็ดก็จะเห็นระเบียงที่เอาไว้ตากผ้า แต่ที่พิเศษที่สุดก็คือ ที่ระเบียงนั้นด้านหลังมีสวนกล้วยของเจ๊หวีจริงตามที่แกพูด แต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่คล้ายๆกับเจดีย์ขนาดใหญ่ตั้งอยู่ มองไกลๆก็เหมือนมีรูปใครบางคนติดอยู่ ผมรู้ทันทีเลย นั่นคือที่เก็บกระดูกของคนตาย บางทีอาจจะเป็นเจ้าของที่เก่า หรือไม่ก็ญาติของเจ๊หวี โดยรวมแล้ว แปดร้อย บาท ถ้าคนอื่นอยู่ได้ ผมก็ต้องอยู่ให้ได้เช่นกัน จากนั้นจึงลงมือทำความสะอาด ปัดกวาดเช็ดถู เสียเหงื่อเสียเวลาไปหลายนาที จนพบกับบางอย่างที่เสียบอยู่ในร่องของพื้นใต้ตู้เสื้อผ้า มันเป็นซองจดหมายที่ดูเก่าและเหลือง แล้วที่ด้านในมีจดหมายเขียนทิ้งเอาไว้ มองออกไปข้างนอก ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้ว มีลมเย็นๆพัดเข้ามา ผมจึงจัดการงัดไข่ต้มกับข้าวสวยที่ผมซื้อมาจากหน้าปากซอยเมื่อตอนบ่ายออกมากิน โดยไม่ลืมที่จะใส่ซอสเพื่อเพิ่มรสชาติ เหยาะลงไปให้พอดี กินเสร็จก็ตบด้วยกล้วยของเจ๊หวี ลูกสองลูกให้พออิ่มท้อง หลังจากที่กินอิ่มแล้ว สมองก็ชักจะคิดอะไรในแง่บวกได้มากขึ้น จึงหยิบจดหมายที่เจอขึ้นมาอ่าน ก่อนจะมีคนเดินมาหน้าห้อง และพบว่าเป็นผู้ชายคนหนึ่ง อายุน่าจะสักสามสิบกว่าๆ เขาแก่กว่าผม กลิ่นบุหรี่ของเขาลอยมาก่อนที่ตัวของเขาจะมาถึงซะอีก เขาทักทายสวัสดี แล้วถามผมว่า เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่เหรอ ผมก็ตอบไปตามนั้น คิดอีกแง่ก็ดีที่มีเพื่อน อย่างน้อยที่นี่ก็จะได้ไม่น่ากลัวมากจนเกินไป เขาถามผมที่มองบุหรี่ที่มือของเขาว่า ควันบุหรี่ของเขารบกวนผมหรือเปล่า ผมบอกว่าเปล่า เพียงแค่พยายามจะเลิกมันเท่านั้น เราคุยกันอยู่สักพักก็รู้ว่าแกชื่อพี่ชัย ทำงานเป็นช่างเชื่อมอยู่โรงกลึงแถวนี้ ดีไม่ดีผมอาจจะถามหางานจากแกก็ได้ แต่ตอนนี้แค่สร้างมิตรเอาไว้ก่อน จากนั้นแกก็ขอตัว แล้วบอกว่า ถ้ามีอะไรก็เรียกได้นะ ฉันอยู่แถวๆนี้ จนเมื่อนึกขึ้นมาได้ ผมจึงหยิบจดหมายขึ้นมาอ่านต่อ เป็นลายมือของใครบางคนที่เขียนเอาไว้พร้อมกับวาดรูปง่ายๆ ข้อความทั้งหมดมีดังนี้ กฎข้อที่หนึ่ง ซื้อที่ด้วยเหรียญครุฑ ในตึกแห่งนี้มีหลายสิ่งที่คุณควรจะต้องทำเพื่อให้ยังสามารถอาศัยอยู่ที่นี่ได้ อันดับแรกคือการซื้อที่โดยใช้เหรียญตาครุฑแบบโบราณเท่านั้น ผมทดสอบมาหลายชนิดแล้ว มันไม่สามารถทำให้ฝันร้ายหายไปได้ นอกจากใช้เหรียญตาครุฑ ถ้าคุณไม่มี ผมแนะนำให้ใช้ของผม ซึ่งวางอยู่ใต้ฟูกในส่วนของหัวนอน ไม่ต้องตกใจไป เหรียญนี้จะช่วยคุณได้ เพียงแต่คุณต้องหยิบขึ้นมาก่อน และกล่าวทักทายกับอากาศในห้องนี้ว่าห้องนี้เป็นของคุณ เหรียญนี้เป็นของคุณ และที่นอนนี้เป็นของคุณ แล้วก็สอดเหรียญเก็บเอาไว้ที่เดิม อ่านจบข้อแรก หัวใจของผมก็ตุ้มๆต่อมๆ รีบเดินไปดูที่หัวเตียงในสภาพขาอ่อนแรง ก่อนจะพบว่ามีเหรียญครุฑอยู่ใต้นั้นจริงๆ ณ ตอนนั้น ผมไม่คิดจะหาเหตุผลอะไร ผมจึงทำตามจดหมายนั้น แล้วก็สอดเหรียญเอาไว้ที่เดิม แล้วผมก็รีบกลับมาอ่านต่อ กฎข้อที่สอง ในบางคืนจะมีคนมายืนอยู่ที่ประตูตรงระเบียง เขาตัวสูงกว่าขอบประตู ทำท่าเหมือนจะก้มลงมามอง แต่ผมก็ไม่เคยเห็นหน้าเขา ดังนั้นห้ามใช้ระเบียงตั้งแต่เวลาตีสองถึงหกโมงเช้า พออ่านจบข้อนี้ ผมรีบกระโจนไปปิดประตูทั้งด้านหน้าและด้านหลังทันที จากนั้นก็กลืนน้ำลายและอ่านกฎข้อต่อไป กฎข้อที่สาม บางคืนจะมีผู้หญิงแอบมองคุณมาจากห้องน้ำ แล้วเธอจะถามคุณว่าชอบฟังเรื่องผีไหม ให้ตอบไปว่าชอบ ได้รู้ดังนั้นผมจึงรีบเปิดไฟห้องน้ำเอาไว้ นาทีนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ กฎข้อที่สี่ บางคืนคุณอาจจะเห็นเงาดำมานั่งยองๆ ขย้ำถุงก๊อบแก๊ปเล่นที่ปลายเตียง ให้คุณโยนถุงผ้าไปให้เขา แล้วเขาจะไม่ปรากฏตัวอีก ผมคิดในใจว่านี่มันบ้าอะไรก็ไม่รู้ รู้แค่อย่างเดียวว่าทางเดียวที่ผมจะรอดในคืนนี้ ผมต้องรีบอ่านกฎทั้งหมดให้ได้ กฎข้อที่ห้า ที่นี่ผู้เช่าไม่นิยมวางรองเท้าไว้หน้าห้อง ตึกนี้แทบจะไม่มีคนอยู่แล้ว เท่าที่มีก็คือชั้นหนึ่งที่เต็มทุกห้อง ชั้นสองไม่ค่อยมีคน ชั้นสามก็มีเพียงแค่ผม และชั้นสี่ไม่มีใครอยู่เลย รองเท้าที่วางอยู่หน้าห้องต่างๆ เจ๊หวีเอาไว้หลอกคนที่จะมาเช่า ทำเหมือนว่ามีคนอยู่ห้องนั้นๆ แม้ว่าบางครั้ง คุณอาจจะเห็นรองเท้าที่หน้าห้อง หรือมีการเปิดไฟในห้องนั้น อันที่จริงแล้วไม่มีใครอยู่เลย ผมโดนมากับตัวแล้ว กฎข้อที่หก อย่าตากผ้าทิ้งไว้ตอนกลางคืน เพราะมันจะมีผู้หญิงที่ชอบปีนป่ายตึกไปมา และจะชอบเช็ดปากที่อาบไปด้วยเลือดและของเสีย ตามเสื้อผ้าที่ตากอยู่ และมันจะซักไม่ออก กฎข้อที่เจ็ด ถ้าได้ยินเสียงผู้หญิงมาเคาะประตู หรือเดินผ่านห้องเวลากลางคืน ให้คุณคุยกับเธอไปตามปกติ แต่อย่าอนุญาตให้เธอเข้ามาในห้อง ซึ่งพอผมอ่านถึงประโยคนี้ จู่ๆก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น ผมคิดอะไรไม่ออก ได้แต่ถอยหนีออกห่างจากประตู ก่อนที่จะมีเสียงหวานๆของผู้หญิงตะโกนผ่านประตูมาว่า ย้ายมาอยู่ที่นี่ใหม่หรอ เอาของกินมาฝาก ผมรู้สึกใจแข็งอย่างประหลาด เดินไปที่ผ้าม่านดูก็เห็นว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้น ผิวขาว ทำให้ความกลัวของผมนั้นหายไปจนหมดสิ้น ผมรีบเดินไปส่องกระจกที่ห้องน้ำ แล้วกระโดดสองก้าวยาวๆ กลับไปที่หน้าประตู ก่อนจะเปิดประตูไปหาเธอ กลิ่นหอมของเธอลอยมากับลมด้านนอก เธอบอกว่าเธอชื่อพึ่ง อยู่ที่ชั้นนี้เหมือนกัน แต่ที่ทำงานของเธอมีของกินเสมอ ถ้าไม่รังเกียจจะแบ่งให้กินก็ได้ จากนั้นนางฟ้าประจำหอคนนี้ก็ยื่นถุงพลาสติกที่ข้างในมีขนมถาดโฟม สี่ถึงห้า ถาด ในถาดพวกนั้นมีขนมชั้น ทองหยิบทองหยอดอะไรแบบนี้ ผมเดาว่าเธอคงเป็นสาวโรงงานที่ทำงานอยู่แถวๆนี้ หน้าตาผิวพรรณดีเหมือนกับคนกรุงเทพ นี่ขนาดไม่ได้แต่งหน้าแต่งตัวอะไรมาก ผมก็ยังเห็นเธอว่าไม่ต่างอะไรกับดารา ผมรับถุงนั้นมาแล้วกล่าวขอบคุณเธอ จังหวะเดียวกัน เธอเหมือนจะชะเง้อเข้ามาดูในห้อง ผมนึกได้ว่าห้องยังไม่เรียบร้อยดี และกางเกงในก็วางกระจัดกระจายอยู่บนเตียง จึงขวางตัวไว้แล้วแกล้งถามเธอว่าอยู่ห้องไหน แล้วเธอก็บอกว่าอยู่ห้องแรกริมบันได สายตาของเธอมองผมเหมือนมีความรู้สึกแปลกๆ แบบที่ผู้หญิงกับผู้ชายรู้สึกกัน แต่เวลานี้คงจะไม่เหมาะจริงๆ ผมจึงบอกเธอไปว่าเพิ่งย้ายมาถึงยังทำความสะอาดห้องไม่เสร็จ เธอจึงพยักหน้าและยิ้มให้ ก่อนจะบอกว่า เธออยากเห็นวิวตรงระเบียงของห้องผม ว่ามันจะแตกต่างจากห้องของเธอไหม ผมต้องใจแข็งอย่างมาก เพราะรู้ดีว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเธอเข้ามาในห้องของผม แต่สถานการณ์ตอนนี้ ผมดึงใครมาลำบากด้วยก็คงจะอายเขาและทรมานคนอื่นเสียเปล่าๆ ใจหนึ่งก็อยากจะเดินไปถามพี่ชัยว่ามีงานให้ผมทำไหม จะได้รีบสร้างเนื้อสร้างตัว เลี้ยงสาวได้สักคน ผมได้บอกเธอไปว่าฝุ่นในห้องยังเยอะ ไว้วันหลังค่อยมาดูนะครับ เธอมองหน้าผมด้วยแววตาเหมือนมันเขี้ยว ก่อนจะบอกว่า ไปก็ได้ ฝากแบ่งขนมให้พี่ชัยด้วยแล้วกัน ผมมองตามหลังเธอจนสุดสายตา เธอเดินไปที่ห้องริมสุด แล้วก็เหลียวหันมามอง แล้วโบกมือบายบาย แล้วก็เปิดประตูเข้าห้องไป ใจผมเต้นแรง คิดเสียดายอยู่ ความจนนี่มันไม่เอื้ออำนวยเสียจริงๆ ก่อนจะไปนั่งยิ้มและอ่านจดหมายต่อ พร้อมกับหยิบขนมหวานขึ้นมากินด้วย แต่ขนมก็แห้งและเหนียว ฝืดคอชอบกล กฎข้อที่เหลือก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรมาก เอาเป็นว่าผมตกลงปรงใจที่จะอยู่ที่นี่ต่อไปให้ได้ แต่ที่น่าแปลกก็คือ พี่ชัยทนอยู่ข้างห้องกับสาวสวยอย่างน้องพึ่ง โดยไม่คิดอะไรบ้างเลยเหรอ หรือว่าน้องพึ่งไม่เล่นด้วย คิดไปคิดมาก็ว่าจะไปอาบน้ำ จึงยัดของที่เหลือใส่ตู้เสื้อผ้าไว้ก่อน ให้ห้องดูโล่งที่สุด จากนั้นจะได้เตรียมเข้านอน ตกกลางคืน ผมสะดุ้งตื่น สองหูได้ยินเสียงคนกดชักโครก แต่มันก็เป็นเสียงที่ใกล้มาก และรู้สึกว่ามันจะดังมาจากห้องของผมเอง แสงไฟห้องน้ำที่ผมเปิดทิ้งไว้ ตอนนี้ประตูมันแง้มออกมา แล้ววินาทีที่ผมใจหายก็คือ มีใบหน้าของยายคนหนึ่งยื่นหัวกระเซาะกระเซิงออกมา ใบหน้าของยายคนนั้นดูน่ากลัว แม้ดูเหมือนว่ากำลังยิ้มให้ผมก็ตาม ผิวซีดๆเหมือนคนตายไปนานแล้ว ยิ่งทำให้ผมหัวใจจะวาย จากนั้นยายก็ถามผมว่า ชอบฟังเรื่องผีไหม ผมร้องลั่นตกใจสุดขีดด้วยความกลัว ยายคนนั้นจึงทำท่าทางเหมือนจะคลานออกมาจากห้องน้ำ ยิ่งทำให้ผมเสียสติเหมือนคนบ้า ก่อนที่จะมีเสียงใหญ่ๆของผู้ชายคนหนึ่งดังออกมาจากตู้เสื้อผ้าว่า กลับเข้าไปในส้วมอีแก นี่ห้องของกู จากนั้นประตูห้องน้ำก็ปิดลงเสียงดัง แล้วสิ่งที่ผมไม่คาดฝันจะเจอก็คือ พี่ชัยคลานออกมาจากตู้เสื้อผ้ารอบนี้ผมส่งเสียงดัง ก่อนที่พี่แกจะพูดกับผมว่า ทำไมน้องไม่ทำตามกฎที่พี่เขียนไว้ให้ล่ะ ดีนะที่ผึ้งไม่เข้ามาในห้อง ไม่งั้นน้องตายแน่ๆ ขณะเดียวกันจังหวะนรกก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เสียงเคาะประตูในตอนนี้ และเสียงเรียกเบาๆของน้องผึ้งที่กำลังบอกให้ผมเปิดประตู เธอกำลังสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ตัวผมก็ดันรีบกระโจนไปเปิดประตูเหมือนคนไม่ได้สติ แต่ภาพที่เห็นตรงหน้าคือ น้องผึ้งคนน่ารักตอนนี้กลายเป็นศพขึ้นอืด เธอได้กล่าวว่าให้เธอเข้ามานอนเป็นเพื่อนได้ไหม แต่นั่นก็คือประโยคสุดท้ายที่ผมได้ยินแล้วก็หมดสติไป หลังจากนั้นผมตื่นขึ้นมาอีกทีที่ชั้นล่าง พวกพี่ๆที่ชั้นล่างมาช่วยกันยกผมตอนหมดสติ พาลงไปอยู่ชั้นล่างของหอ สุดท้ายผมก็ถามเรื่องราวหลายอย่างที่เกิดขึ้นภายหลัง จนได้รู้ว่าห้องที่ผมอยู่คือห้องของพี่ชัย แกแอบเล่นชู้กับน้องผึ้ง แล้วแฟนของน้องผึ้งก็จับได้เลยยิงตายทั้งคู่คาห้อง ผมคิดในใจ อะไรกัน มาอยู่ที่นี่ไม่นานก็ต้องย้ายออกแล้วหรอ จากนั้นผมก็เลยตัดสินใจว่าจะยังไม่ออกมาจากที่นั่น ผมออกไปหางานทำ แล้วผมก็ได้งานเป็นพนักงานขนของที่ประจำรถทัวร์สายหนึ่ง อาศัยว่าเดินทางไปกับรถตอนกลางคืน แล้วก็กลับห้องไปนอนหลับตอนกลางวัน ซึ่งหลังจากนั้นผมก็ไม่กล้านอนกลางคืนจนกว่าจะเช้าอีกเลย ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่อง กฎการอยู่หอพักราคาถูก ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ